เกมกำลังจะเริ่มต้นนะครับที่พิชยะสเตเดียมวันนี้บรรยากาศยอดเยี่ยมมากครับ ถึงแรกเริ่มครับหนองบัวพิชยะพบกับศรีสะเกษนะครับ อ้าวแล้วไปเสียบอลด้วยครับวอโดโซเลสได้บอลคืนมาจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษของกฤษณะยิงโอ้โหตรงตัวครับโอกาสแรกของเจ้าบ้านครับได้ยิงแต่ว่าไปตรงตัวของปรินทร์กุญชรครับ
เป็นจังหวะได้ลุ้นเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วกดด้วยขวาตรงนี้ยังตรงตัวไปนะครับ อดีตศูนย์หน้าสิงห์เชียงรายนะครับแชมป์ไทยลีกปีที่แล้ว ปีนี้ย้ายมาเล่นให้กับหนองบัวพิชยะนะครับ
ลุ้นประตูแรกอยู่ เล่นสั้นไปแล้วครับเตะมุม เจษฎากรดึงเข้าขวายิงโอ้โหหลุดกรอบไปครับก็เป็นขวาที่ไม่ใช่ข้างที่ถนัดแต่ว่ายิงได้ลุ้นเลยครับเจษฎากรขาวงาม
อีกครั้งนี้ครับ ดึงมาลูกนี้นี่แล้วลองส่องดูครับ บอลนี่ทำท่าจะเสียบเสาแรกนะครับ มาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับหนองบัวพิชยะ
เหนือสันเท้าขวาครับเปิดมาที่เสาแรกได้มงเช็ดโอ้โหเป็นประตูเลยครับ ประตูแรกมาในนาทีที่สิบหกครับจากจังหวะเตะมุมแล้วก็มงเช็ดเข้าไปโดย ยอดจันทวงศ์ครับ
เป็นประตูแรกของยอดจันทวงศ์นะครับ ในสีเสื้อของหนองบัวพิชยะนะครับ นี่ครับ สู่เสาแรกนะครับยอดโฉบมาหม่งเช็ดเข้าไปครับบอลนี่เสียบเสาแรกไปเลยนะครับ ขึ้นนำไปแล้วนะครับหนองบัวพิชยะ เอฟซี นำศรีสะเกษ เอฟซี หนึ่งศูนย์นะครับจากยอดจันทวงศ์นะครับประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับ
แหมเพื่อนเติมช้าไปหน่อยครับกฤษณะออกสตาร์ทแล้วกฤษณะได้บอลในกรอบเขตโทษกฤษณะ สองศูนย์ เลยครับโอ้โหจังหวะขึ้นเกมมาแล้วได้จบของกฤษณะเป็นประตูที่สองครับ สองศูนย์ ครับ
จังหวะแรกนี่ เหมือนทำท่าจะส่งไม่ได้นะครับเดลสันเทียมราชสี่ ดูจังหวะเติมมาเหมือนจะไม่มีใครมานะครับสุดท้ายกฤษณะวิ่งไปแล้วทะลุช่องมาเลยครับ เหมือนจะเสียหลักด้วยนะครับ แต่ก็แปรสวนเข้าไปครับ
ตัวสุดท้ายเป็นอดิศักดิ์นะครับ โดนวิ่งแซงจากข้างหลังแล้ว พอเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะฟาวล์แล้วครับ ซึ่งนำมาซึ่งประตูแรกซ้ายของเจษฎากรไปที่เสาสองแม่จังหวะของปรินออกมาทุบแถวสองยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โห สามศูนย์ครับ เด็ดขาดสุดๆครับแล้วก็เป็นวิชิตชัยช่วยศรีนวลครับทำประตูให้กับเจ้าบ้านหนีห่างไปเป็นสามประตูแล้ว
เป็นประตูแรกของวิชิตชัยช่วยศรีนวลในฤดูกาลนี้ด้วยครับ แล้วก็ ทำให้ทีมนำ สามศูนย์ นะครับแล้วก็เคยยิงศรีสะเกษมาแล้วด้วยนะครับแหมเหมือนจะ ของถนัดหรือเปล่านะครับ เปิดเข้ามาลูกนี้เข้า เหลี่ยมซ้ายเลยครับแหมเต็มข้อเลยลูกนี้ ทิศทางน้ำหนักนี่พอเหมาะพอเจาะเลยนะครับ โอ้วิ่งยิงนี่แหวกมาห้าคนนะครับแม่เป็นเอาช่วยต้องปรบมือให้ครับ
กฤษณะ วอลเดอร์โซเลสเติมมาแล้วซ้ายอีกรอบอันนี้ติดปรินซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โห แต่ประตูของ วอลเดอร์โซเลสยังไม่มาครับวันนี้
ต้องชมกฤษณะนะครับจ่ายลูกนี้นี่โอ้โหพอเหมาะพอเจาะนะครับ ยิงไม่จับเลยครับจังหวะแรก แล้วจะตีลังกาซ้ำอีกทีก็เล่นท่ายากไปครับ
นี่ไม่ยิงในลีกมาสี่เกมแล้วนะครับสำหรับวอลโดโซเลสบอลของทางนิรุต ให้มาที่วอซี่อาครับในกรอบเขตโทษได้ยิงครับโอ้โห โอกาสยิงของวอซี่จูเนียร์ครั้งแรกในเกมนี้ครับแต่ว่าก็ไม่เข้ากรอบครับ
นี่ครับ พลิกมาแล้วยิงเร็วเลยนะครับ โอกาสครั้งแรกแต่ก็ได้ลุ้นเนี่ยครับ คุณจำสุวรรณผู้รักษาประตูหนองบัวนี่
เลอสันให้มาที่เจษฎากร ขอโดยสายโดนหมกเช็ดอ้าวแต่ว่ามาถึงหัวของโซเลสครับ วอลโดโซเลสครับทำประตูให้กับหนองบัวหนีไปเป็นสี่ต่อศูนย์ครับ
เป็นประตูที่ห้าของวันโดซัวเรสนะครับจากการลงสนามสิบสามเกมนะครับ ทำให้หนองบัวพิชญานำศรีสะเกษ เอฟซี สี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ โอ้โหวันนี้ คนเปิดนี่ก็ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับเจษฎากรขาวงาม บอลนี่ฉลับ นิดนึงด้วยนะครับแล้วก็มาเข้าหัว วันโดซัวเรสนะครับนี่ครับ ฉลับไอศักดิ์เซนสมเอียดนิดนึงครับแหมเข้าทางพอดีครับ
แหมพยายามมาทั้งเกมนะครับวอโด ศรีสะเกษจะได้นิรุตยิงชันแลบก็ไปเข้ามือของกิตติพงศ์โอ้โหข้างหน้ามีเพื่อนเต็มเลยครับ เพื่อที่จะรักษาคลีนชีทในเกมนี้ด้วยครับเจ้าบ้านเปิดไม่รอบ รอบนี้กิตติคุณทุบออกมาแถวสองยิงข้ามคานครับ ไม่ได้ครับวัฒนศักดิ์
ได้ลุ้นอีกครั้งนึงครับชกมาเข้าทาง วัฒนศัพท์แถวสองนะครับ
ศิวรุษได้บอลแล้วลุยไปเลยครับเรี่ยวแรงยังดีจังหวะของศิวรุษยิงโอ้โหเข้าข้างตะข่ายครับไม่ได้ ลูกที่ห้าไม่ได้ครับตัวสำรองอย่างสุรพลฮิรัน
การจะยิงยัดเข้าเสาแรกเลยนะครับลากเองจากครึ่งสนามนี่ครับ แล้ว พลิกหนีให้ได้ครับ หลอกยิงเสาแรกลูกนี้บอลเข้าหน้าต่างนะครับ
และสุดท้ายก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับหนองบัวพิชยะเปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ